เริ่มต้นเล่นบลูแบบทางลัดเลยนะฮะแบบว่าไม่ต้องสเกลอะไรมากมายนะครับ ผมจะให้ฝึกวลี2สายนะครับ ก็คือเราจะแบ่ง part ของสเกล Pentatonic นะครับออกเป็นทั้งหมด 5 part นะครับ ก็คือบล็อกนี้นะฮะเอาเป็น A blue ก่อนนะเหมือน A minor เลยนะฮะ เนี่ยเอาไปลองไล่ดูก่อนนะครับ 3 5 3 5 5 8 5 8นะครับแล้วก็ 80 80นะครับ10 13 10 12นะครับลองไล่สัก4รอบก็ได้นะ13 15 12 15แล้วก็มาซ้ำที่15 17นะครับวนกลับมาคืนนะ เนี่ย ให้เราจำตำแหน่งได้อย่างขึ้นใจก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราจัดเรียงเนี่ยมันจะได้ จำได้นะครับมาดูบล็อกแรกนะครับ ว่าผมชอบใช้แบบไหนก่อนนะครับ อันนี้เป็นแค่สูตรเฉยๆนะครับ เพราะว่า Blues เนี่ยผมจะเอา flat five กับตัว major third เนี่ยเข้ามาผสมด้วย เราก็ต้องรู้ว่าเอ้ยตรงเนี้ย ตัว flat five มันอยู่ตรงนี้ เนี่ยผมก็จะเล่นอย่างนี้ เนี่ยเริ่มจากตัว D นะ เราสามารถที่จะหาตัว D ได้นะครับ ทั้งคอร์ด นะครับสาย3สาย4ตรงนี้ สาย5อยู่ตรงนี้ ฝึกซ้อมวนไปอย่างนี้แหละนะครับ ลองเปิดแบบพวก backing track ที่เป็น blue ก็ได้นะครับ A blue อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับลองดูนะฮะ นี่ โอเค มันเล่นอยู่แค่นี้ครับ บล็อกนี้คือไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับ เนี่ยไหลไปมานะ เนี่ยตัวนี้วลีนี้ใช้บ่อยติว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  ต่อไปบล็อกนี้นะครับ ตัวนี้ใช้เยอะนะครับลูกแรกเราจะเป็นแบบ นี้แหละ ใช้นิ้วนางก็ได้ ลองทั้งสองนิ้วนะฮะก้อย แต่ถ้าเล่นต่อเนื่องเล่นแบบนี้นะครับ ตื้อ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  ประมาณนี้นะครับ รูทนี้ผมจะให้สัก3อันนะครับก็คือต่อไปนะครับ เนี่ย ดันสายเข้าไป เนี่ยตัวนี้ผมจะดันขึ้นไปปั๊บทิ้ง pick ลงมาให้โดน pick เนี่ย ไม่ต้องไปดีดขึ้นนะฮะ เนี่ยพอมันโดน เอาสายลงมาเนี่ยมันก็จะ โดน pick ของมันเองนะ เนี่ยเอามาต่อกันได้นะครับตื้อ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  ลูกต่อไปนะครับ อันนี้เป็นลูกที่แบบต้องควรฝึกนะ เนี่ยขึ้นลง ขึ้นลง ตัวนี้จะเป็นเอาไซด์ที่ค่อนข้างเร็วหน่อยนะครับให้เราแบบค่อยๆปาดนะฮะ บล็อกนี้มี3อันนะอันแรก อันที่2อันที่3เราฝึกดูนะครับต่อไปบล็อกนี้นะครับ เนี่ยเป็นตัวรูทมันอยู่นี่นะตัว A นะครับ ดันสายขึ้นไป ตัวนี้สามารถเล่นตัว Major Third ตรงนี้ได้ นะ ตัวนี้จะสร้างวลีแบบพวก BB King ได้นะครับเขาเรียกว่า House of Blues ฮะ เนี่ยเป็นบล็อกที่ใช้งานได้นะครับต่อไปบล็อกนี้นะครับ จะเล่นเป็น ทุกตัวก่อน ตัวนี้สามารถที่เล่น Hammer on Pull Off ตัวนี้ก็ได้หรือว่าตัวนี้ เอาแบบว่าผมชอบใช้จริงก็ ยาวหน่อยนะครับ10ดันสาย13 10 10 12แล้วก็10 เนี่ยตื้อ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  ฝึกเป็นแบบชุดเล็กๆก็ได้ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ดันสายได้นะ เนี่ยรูปรูมันจะดันตัวนี้ครึ่งหนึ่ง จบตัว A ก็ได้ ให้หลีกเลี่ยงการดีดกระแทกเกินไปนะ เนี่ยเสียงกระแทกจะน้อยมากนะครับเสียงโน้ตจะดังนะครับถ้ามือเรานิ่มพอ เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเล่นทั้งหมดดูนะครับนี่ เห็นไหมก็ใช้งานได้นะครับตอนแรกเล่นช้าๆก่อนก็ได้เล่นช้าๆฝึกช้าๆผมฝึกแบบง่ายๆเลยครับแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย โอเคลองฝึกดูครับผม